갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าเหมียวจะมารีวิวอ่าถ้วยร้อนนะจ๊ะเนาะ ของจากเมืองไทย ถ้วยร้อนจากเมืองไทย รีวิวจากประเทศอังกฤษ ของที่ป้าเหมียวอ่าให้น้องเขาส่งมาให้นะคะเนาะ ก็คือจะเป็นถ้วยร้อนแบบนี้นะคะเนาะ ป้าเหมียวจะกินรสไหนดีก่อนดี เอารสไหนดีก่อนอ่าป้าเหมียวกินรสน้ำตกดีกว่า เดี๋ยวป้าเหมียวจะแกะรสน้ำตกนะคะ ที่นี่มันไม่มีนะคะเนาะ ที่ประเทศอังกฤษมันไม่มีนะคะ ป้าเหมียวก็เลยให้น้องส่งมาให้จากเมืองไทยนะคะเนาะ แกะกันเลยว่าจะเป็นแบบไหน โอเค นี่ก็จะเป็นฝามันนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงและช้อนค่ะมีถ้วยร้อนแบบนี้ไปทานที่ไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็แกะถ้วยออกค่ะ แล้วมันจะมีซองอย่างนี้อยู่ข้างในนะคะ ต่อไปเราก็แกะถุงนะคะ เพื่อนๆหา แกะถุงความร้อนออกนะคะ ถุงความร้อนข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่วางลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำลงไปค่ะเพื่อนๆคือพลาสติกมันแกะยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะป้าเหมียวก็จะใส่ไปทำพลาสติกนี้แหละค่ะ อืม นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะป้าเหมียวคิดว่านะคะ แล้วป้าเหมียวก็จะปิดฝาค่ะ แล้วเราก็จะรอสักประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ รอให้มันร้อนสักประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าป้าเหมียวทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ <laughs> พอเราใส่น้ำลงไปปิดถ้วยอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็รอประมาณสักห้าหรือเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ประมาณห้าเจ็ดนาทีว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะนะ รีวิวถ้วยร้อนค่ะ ถ้วยร้อนที่ประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวป้าเหมียวจะไปทานที่ทำงานด้วยค่ะเพราะส่วนมากป้าเหมียวจะเอามาม่าเป็นแบบซองนะคะ ไปทานแล้วก็ไปเติมน้ำร้อนที่อ่าที่ทำงานเนาะ แต่อันนี้ป้าเหมียวเอามารีวิวค่ะ มีพิติ๊กด้วย โอ้โห วันนี้รสแจ่วฮ้อนค่ะเพื่อนๆ นี่รสแจ่วฮ้อน รสแจ่วฮ้อนถ้าจะแซ่บ มีรสอะไรคะ รสชาบูน้ำดำค่ะ อันนี้อ่ารสหม่าล่าค่ะ และที่ป้าเหมียวใช้อยู่นี้มันเป็นรสต้มยำนะคะ อ่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออ่าน้ำตกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จับเวลา ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สองนาทีได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะอีกประมาณ เจ็ดนาทีนะคะ มาดูว่า ป้าเหมียวจะได้กินไหมคะ มาม่าถ้วยร้อนนะคะนะคะ
One, two, three, come on!
โอ้กินออกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยนะป้าเหมียวเตรียมตะเกียบไว้ก่อน โอ้โห นี่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณน้ำสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าเหมียวจะทิ้งไว้อีกประมาณเล็กน้อยนะคะ อืม รสแซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ป้าเหมียวจะทานแล้วนะคะ ถ้วยร้อน ขอซดน้ำหน่อยนะคะ อืม อืม อร่อย น้ำก็ร้อนแล้วค่ะ อืม กินเลยกินเลย เลยนะจ๊ะ จัดไป มาม่า วู้ จัดไปค่ะเพื่อนๆ อืม เรามีอย่างนี้ไว้นะคะเพื่อนๆ อยู่ต่างประเทศมีอย่างนี้ไว้เวลาเราไปแคมปิ้งหรือว่าเราไปขึ้นเขา เที่ยวทะเลถ้าเราหิวนะคะ ถ้าเราไม่อยากทานอาหารฝรั่ง เรามีกล่องแบบนี้ไว้ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าป้าเหมียวจะมีอะไรมารีวิวให้ดูอีกหรือเปล่า หรือเป็นคลิปอะไร ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของป้าเหมียวนะคะ คลิปนี้ป้าเหมียวก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า ป้าเหมียวจะสวยแซ่บๆนะคะ บ๊ายบาย